อืมผมแบนตัวเจอแล้วเล่นยากออกแล้วกัน
เซเนียล
ปิดแบนมาแล้ว
ก็เลยเซเนียลละ
อืมเนี่ยเซเนียล
อืมแต่เขาแบ่งคิกซี่ด้วยสวยเลย ตัวยกไม่มีละ ยกหน้าเกลียด โจ๊ก
รอเลี้ยว
ไอ้ยายา
แก๊ก
ไม่ซื้อเทมาเลยเอ๊ตัวนั้น
หยิบแท้งอะ
แทงมันก็โอเคเคสเหรอเคส
อืม อืมตัวอะไรก็ได้ที่พอเป็นแท้งแล้วมีซีซีสักสกิลหนึ่งอะ เอาซีซีไว้ปัดตอนมันดูดอะถ้ามันไม่ล้างมันก็โดนขัดได้
อ๋อ
เพราะว่าแก๊กตอนดูดโดนขัดได้ หลังจากมันดูดไปประมาณวิหนึ่งมันจะโดนขัดได้เพราะตอนที่มันกดอะมันกันซีซี
ได้เหรอ อ๋อไอไอไอพอพอช่วงช่วงหลังจากชุดนั้นก็คือจะจะขัดได้เลย
ตอนที่เริ่มกดกันซีซี ใช่ก็ขัดได้เลยใช่
โอเคโอเคพี่ต้องจำไว้วันหนึ่งวิ นับนับหนึ่งวิเมื่อไหร่แล้วอันตีเลย
อืมประมาณหนึ่งวิเพราะว่าตอนมันกดอะมันจะมีตัวทองอยู่แค่เสี้ยววิอะเหมือนโจ๊กกดอันติอะ เพราะว่าโจ๊กกดอันติก็จะกันซีซีประมาณเสี้ยววิใช่ไหมล่ะ
อืม
ตอนที่โดดเข้าไป ก็เหมือนเหมือนกัน เกมนี้ผมเจอใครอะเซฟิตเหรอ อืมเป็นนาคอผมต้องระวังนะ ต้องต้องระวังช็อตที่เซฟิตมันกล้าเล่นแปลกๆเพราะมันจะโดนแกง โอเค
แข็งแรง
อืม แต่ว่าผมมีทริคหนึ่งนะสำหรับ offlane ถ้า ถ้าสมมติว่าเรากดเลนหนักๆอะแล้วอยู่แบบ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็แบบ
กล้าเล่นกล้าไอ้ต้องระวังเพราะเพราะเพราะเดี๋ยวมั่นใจ
กล้าเล่นมากๆอะ คือป่ามันมาแน่ๆ ใช่ป่ามาแน่ๆ <coughs> ไม่ป่าก็มีเพื่อนอะมาแน่ๆคนหนึ่ง <coughs> หรือไม่ก็มันกล้าเล่นแปลกๆแล้วก็เดินเข้ามาในป้อมแล้วกดวางอัดหน้าแม่งเลย
อืมเทล ดับห้าสิบสี่ด้วย
ลอเรียวโพลิฟาย อืมน่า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 สนใจนะเนี่ยลอเรียวมันโดนเอา nerf ออกแล้ว กลับมาเก่งแล้วดูดเลือดโคตรเก่ง damage แรงขึ้น ต้องระวังหน่อย
เทลได้ยิงไหม ไอ้ยา
ก็ถ้าเป็นแก๊ก ก็อาจจะได้ยิงนะ เพราะมันไม่ได้มีตัวเข้ามาค้ำแบบ ค้ำหนักอะ <coughs> ฉันว่าแก๊กอะมันมีดีแค่เรื่องดึงให้ระแวงเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้โลกกับมันมากอะยืนยิงไปเรื่อยๆชิวๆหน่อยให้เพื่อนกันให้หน่อย มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่า พี่พีน่าจะเข้าใจอารมณ์เวลาเจอแก๊กกับเจอเจอเทนอะมันต่างกันไหม
เทมันเยอะเทลูลูบ้ามันเยอะ นะ
ใช่เจอแก๊กกับเจอพวกตัวที่ค้ำข้างในอะอย่างต้นไม้โตโร่อย่างเงี้ย เทนโอมา
อืมเทนเทลูบ้าเยอะกว่ากว่าแกอีก
ใช่แก๊กมันมีแค่ดึงกับดูดใช่ไหมล่ะแต่ตัวอื่นมันมีค้ำข้างในแบบ ค้ำลึกอะ มันก็เลยจะนั่นกว่า
ไม่โดน โดนวะ น่าจะโดน อืมอืมแกไปไหนเฮ้ย เฮ้ยไม่ดีเหรอเฮ้ย เฮ้ย
โมลาดได้บูไปแล้วปะ
ได้แล้วได้แล้ว
ใช่
ได้แล้วแต่ว่าโดนแกงว่ะ
โอ้แต่เราเป็นเย่ฮะ
โดนแกงว่ะโดนแกงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ได้ปะ
แต่แต่แต่เมื่อกี้เมดเราเป็นเย่เกือบตายอยู่ เพราะว่า skill มันเป็น skill ระยะไกล
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่กลับไปช่วยละ
โอ้ผมโดนว่ะ
โอ้แล้วแกแกตามไปช่วยวะ
โอ้เอ็กคิว อืมโดนดึงเข้าไป
ไอ้ยา
แล้วโดนเอ็กคิวไงใช่สุดท้าย
เดี๋ยวว่าจะไม่มีอะไรแล้วก็เลยปล่อย
อืม
โอเค
กล้าเล่นไปหน่อยเมื่อกี้ แต่เวลยังไม่ได้ห่างกันมากเพราะว่ามันเสีย creep ไป wave หนึ่งเลย ถ้าผมสี่ก่อนก็น่าจะเอาลงอยู่
skill สองเว้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่ไง
รับให้เนี่ยรับกระโดดรับให้แล้วเลยยิงเลย ถอยอันนี้ต้องถอย หยาบคายหยาบคายอันนี้หยาบคายจริง
เอ๊กลับมาเติม wave ทันอยู่
โอ้ย ตาย ยังโดนอีกอ่ะ สวกไก
อืม เราเรียกไม่มีอันติ โจ๊กไม่มีอันติ
โอ้โอ้โอ้ตายนะ โอ้ยดูดอ้าวแต่ไม่มีใครแล้วว่าแกตายฟรี
ผมจะไม่เล่นลูกบ้ากับมันแล้วกัน ผมจะเล่นเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเล่นลูกบ้ากับมันแล้วมันจะลำบาก
เมื่อกี้ประมาทโซ่แกแกยาวชิบหาย <laughs> ฮิตบ็อกแม่ง
ไอ้ช็อตโดนแก๊กขึ้นมาแกงเมื่อกี้ผมพลาด
น่าเกลียด
โอ้นี่ไงพลาดอีกอะ เอ็กคิว
เฮ้ย
อืมโดนเอ็กคิวไปสองรอบแล้วเนี่ย
อ้าว ผลักเลย
แก๊กไม่มีดูด แล้วเลือกก็ไม่มีอันติ
อ่า
เงินตามสองร้อยเหรอ
อืมแค่อยู่ไหนโอเคมาแล้ว เออทำไมอ่ะ เอา
โอ้ย
ยังจะดึงอีกนะ เราชี้หมดมันจะไม่ดึงแล้ว ตรงนั้นตรงนั้นได้ปะเก็บสองโอโอเคเลย
เมื่อกี้ผมต้องเล่นให้เพราะมูลาเขาไม่กล้าเล่นแล้ว
โอ้โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็เวเวล่างเลย เอาเวล่าง
น่าจะได้ป้อมนะผมว่าถ้ามากลางกันหมด จะเสียกลางไป
เวล่าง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 เว เข้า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 
เมื่อกี้เห็นเซฟิตก็เลยไม่เอาป้อม เห็นเซฟิตเกิด
อ้าว กูเข้าดิกูเข้าดิเอาดิ
เล่นต่อได้ปะวะ
เมื่อกี้ฟิกไปแล้วจบแล้วแก เฮ้ย ถอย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 ยาวถอยยาว ถอยยาวถอยยาวถอยยาว โอเคนะเขาไม่เอาอะ
โอ
เดินน้อยไป
้ เอ็กดาร์กอะ โกเทล ไม่มีป้อมนะเทล ระวังหน่อยนะ
รู้สึกเอ่อไฟเกิดข้างบนเยอะเนี่ย
แจ็คไม่มีอันตินะ
นาคอสไม่เอาอะนาคอสไม่เข้าแน่อันตรายโอ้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 
ให้บนเยอะครับว่าคนมันเยอะกว่า
แกเอาไหม เอาไปดึง
ไม่น่ามีอะไรนะตรงนั้นนะ
โอเคไม่มีไม่มีไม่มี
มีอะไรไหม ถ้ามีผมจะวิ่งไปเติมแต่ผมว่ามีแล้วล่ะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวผมไปเลย เพราะผมว่ามีแล้วล่ะ ดูดเลยวะ
โอ้ย โอเค ไปละ
อืมเมื่อกี้น่าไปดูเทลว่า
ไม่เอาหรอกเซฟิตไม่เอาหรอก
มีแก๊กวะ
โอเค
แหม่ ดันเดินกลับเร็วไปนะ เมื่อกี้ถ้าเกี่ยวได้น่าจะตายเพราะแก๊กน่าจะไม่เล่นต่อ แก๊กน่าจะปล่อยเลยอ่ะ
อ้าวว้าว โอเค เอองั้นก็งั้นก็ตายแล้วกันนะ
รอรอเลี้ยวแล้วกัน
ไม่ตาย
คนที่เราเลี้ยวเหมือนจะอยู่บน โอ้เดิน safe มากเลยนะ
save save หน่อย save save หน่อย หัวล่างแตกว่ะ การคนเดียวไม่น่าได้ โอ้นี่จะเอาเหรอโจ๊ก แล้วก็โดนเวท
หลุดแล้วนะ
ดูแล้ว
อืมหลุดแล้ว มันดูดในช็อตที่ผมเดินออกมาพอดีมันก็เลยโดนแค่ประมาณเสี้ยววิ
เฮ้ยเฮ้ย งูงูงูเอาจริงเหรอ โอเคดึงอีก
ผมรอโจนะ
ดึงดึงเฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ไม่ช่วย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 
ล้างไปแล้วล้างแล้ว
ไม่ล้างไว้นะ ล็อกไม่โดนว่ะ แต่น่าจะไล่ไม่ทันด้วย
ล้างแล้วเฮ้ย
ไปดิ
เอาเหรอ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  เฮ้ยเฮ้ยคนเนี้ยเอาเลยเฮ้ยคนเนี้ย เฮ้ยพี่ไม่น่าเข้า
อย่างน้อยผมก็จะขวางให้เล่นไม่ได้ โอ้
ไม่น่าเลยฉัน ตายฟรีเลย
ถอยมาเย่
ดึงเลย ไม่โดนสวย อ่านะไม่กลับเจอเจอคนไม่กลับหนึ่งเออะ
โอ้ยโดนแปะ
แปะ
โอ้โหเรียบร้อย
อืมจรวด
ดันยืนยิงนะเมื่อกี้
หน้ากลับ เป็นพี่กลับไปแล้ว
ผมก็ค้ำรับให้แล้วนะ ผมก็รับ normal attack ให้แล้วแต่แม่งเดินไปยืนยิงแล้วมันโดนจรวดไป
เกมนี้พี่ไม่มีประโยชน์เลยวะ
โจ๊กดาบแดงเสร็จฟิตตัดเลือด
จริงๆอะ ไม่มีประโยชน์เลย ยิงค้ำหนักมาก หนักมากค่ะอุ้ยตายแล้ว
อ่าเขาอยู่นี่เมื่อกี้ แต่งั้นไปเข้ามังกรละมาผมไปเช็คให้
ดูกลางก่อนดูกลางก่อนมานี่
ไม่มี ไม่น่าเล่นนะนะ แต่ไม่น่าตายว่ะ
ว้าว
เราจะเข้าลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่งว้าว ระวังตัวเองนะ ไอการเดอร์ ดึงไหมดึงไหม
ใครฟิกเมื่อกี้ ล้าง
โหล้างว่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเฮ้ย
ล็อกให้ล็อกให้
Our Slayer Lane tower is under attack.
เทลรอดถอยออกมาถอยออกมาเทลรอดแล้วถอยออกมา
Tower has been destroyed.
โจ๊กทำไมโจ๊กต้องการอะไรโจ๊กไม่ใช่
ตอนนี้น่าจะเป็นมูหลาแล้วปัญหา
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยคุณระวังเลยเฮ้ยมีคนตามมา คุณเอาจริงเหรอ พี่บังให้
ไม่ตายไม่ตาย
โอเค อุ้ยตันสวยมากเพื่อนขอบคุณมากเทลโอ้โห
แค่แค่ไปตัดอะเพราะเมื่อกี้มันจะเอาบูด้วยไง
อุ้ยเมื่อกี้เทล save ชีวิตพี่นะจริง เทลตันช็อตที่เออแก๊งดูดอะ I owe you one man ระวังนะระวังเลย
เดี๋ยวได้ล็อกคิวก็สบายแล้ว โอเมน ไม่ได้มีใครกล้าเข้ามานะ
คือคือพี่โคตรชอบอะเวลาแก๊งมันรู้ตัวว่ามันดูมันมันว่าวแล้วมันกดล่างเลย
จริงๆมันต้องหยุดนะจริงแก๊กอะเมื่อกี้ มันมีหลายช็อตที่มันดูดแล้วมันไม่โดนมันต้องหยุดละมันต้องเดินละ เพราะมันคือการ cancel animation ดูด
อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าหน้านักมันหน้าเอาเอาเฮ้ย
นาคอสนะ
โอ้โหแก๊งมันดึงเทลไป บ้าจริง อันนี้ไม่คาดคิดว่ะตรงนี้เอาเฮ้ย <laughs> ตวัดถูกเวลาพอดีขอบคุณมาก
ไหวเปล่าวะนาคอส โอ้มูลาด โดนหมดได้แล้วนะเย่ก็โดนนะ นั่นไง
เฮ้ย คุณครับไม่น่าไม่น่าเดี๋ยว
โอ้ยเชี่ยโจ๊กแม่งแรงมากตายด้วย
ไม่เอาไม่เอากูรู้นะคอมมึงเล่นหรอก
รอเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก็พอ
จะตายแล้ว
โจ๊กแรงอะเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ของหมดอ่ะ
ไม่น่าเลย มีตัว damage ตัวเดียวกับเขาสามตัวโอ้แตกว่ะ นี่ก็แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูกลางดูกลาง
นาคอส เมื่อกี้เพื่อนเรากลับช้าได้แหละ
โอ้ย
แตก แตกเยอะๆเลยป้อม
เนี่ยแบบนอกจากจะไม่ได้ดาวคืนยังเสียดาวอีกแบบ อยู่ดีก็สู้ damage ไม่ไหว เพราะอะไรนะ
เราต้องจับตัวสำคัญอะต้องจับโจ๊กอะออกไป
ทำไงดีอะ
ไม่รู้สิ ต้องรอก่อนแล้วกัน ถ้าตัดโจ๊กได้ตั้งแต่ต้นแล้วโอเคเลย แต่มันอยู่กับแก๊กตลอดนี่สิ
ต้องอยู่แต่อยู่แล้ว แกดึงมาโจอัดระเบิดใส่
แจ็คหลัง ดูดละ
ตายน่ะตายน่ะ มีคนตายน่ะ
อ๋อล็อกไม่โดนวะ เดี๋ยวโดนดึงเข้าป้อมมัน
ถอยถอยถอย ถอยเลย
ทำไมเราเสียเยอะกว่าวะ
ไม่รู้เลย อ้ายไม่โดน นี่เนี่ย
ยี่สิบวิอันเตีย
หมูนาทีหมูครับก็ปาดไปไหม พยายามสับไปเรื่อย
โดนละ
อ้าวอ้าว
ไป ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ได้ละไปเลย
โอ้ยโอ้ยพี่ตายก่อนไหมโอ้ยโอ้ย
รับให้รับให้เอาให้
จัดเมื่อกี้
อันนี้ผมต้องถอยละ
เมื่อกี้กดไม่โดน skill แม่ง
เมื่อกี้ต้องดึงให้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ตรงนั้นอะอะไรอะ
มูหนีมูหนี
ไม่น่ารอดว่ะ
โอ้ย
อืมกลับมาโดนโจ๊กอยู่ดีไม่น่ารอด โอ้ บอมแล้วกัน ยี่สิบแปดวิ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป่าป่า
ป่าเราตายช็อตดาร์กด้วยนะ
ป่าเราโดนเวทนี่เดี๋ยว
อืมเป็นนาคอส
ยาวไม่ทัน ตามยากเยอะไม่อยากใช้อันตีเลยเปลืองชิบหาย ต้องได้ไปมั้ง
ไม่ได้ว่ะ โอ้ย
โอ้โหคนเยอะคนเยอะเฮ้ยคนเยอะเฮ้ย
เอลฟรีอยู่อะถ้าไม่โดนโจ๊กยิงอีกนัดหนึ่ง
คนเยอะมากคนเยอะมากไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ เป็นโอเมนอะเมื่อกี้ก็เลยลำบากนะ ถ้าไม่ใช่น่าจะพอไหวอยู่ ถ้าเป็นออฟเลนที่แบบมีดาเมจเบิร์ตตู้มหนึ่งน่าจะไหวอยู่
เมื่อกี้กี่คนนะสี่คนแหละโอ้โหตรงนั้น เยอะมาก
อืมออฟแรกออฟเหรอ บนฮะบนบน
ดูเย่ก่อนดูเย่ก่อน เย่เย่เอาขวาพุ่งขวาเดี๋ยว
นาคอสกับเทลอะ เคียวแตก โอ้โหไม่ตาย นาคอสเคียวแตก เอ้า เสียก่อนบาร์นึง
ไอ้ยาไอ้ยา ไม่เอาตามสุด ผ่านไม่ไป
ล่างล่าง
แบงกัด ปล่อยให้คนมี damage ตีเดี๋ยวไม่ไหว
มีนาคอส
โน่ จังหวะนี้ห้ามละห้ามโดนดึงในขานะทุกคน แกก็เอ
ยังผมไม่ค่อยอะไรมากอะต้องห้ามไม่งั้นโอ้โหเรียบร้อยตรงนั้นโดนดึงแต่ไม่โดนดูดฟิกด้วย
โอเค อ้าว
ผมระแวงเย่จะตายอะ ตาย
เอา โอเค
ดูแมปอยู่เมื่อกี้เห็นเดินมาก็เลยแบบเออเดินไปหาแล้วกัน
ว้าวว้าวว้าวมีว้าวแล้ว
เนี่ยแกได้เนี่ยถ้าไม่ฟิกคือตายอะ ตาย
อะไรอะไรเฮ้ย
อ๋อไม่ได้วะ อันนี้เสียของเยอะไปแล้ว
คีบคีบคีบหมดหมดหมด อันตีจะ เข้าได้เนี่ย ทันนะทันนะ
อืมมีมีจับให้อยู่ทีหนึ่งอะ
ตาย
จับ
จบ
ตายจบ
yes
นาคอเขาประมาทได้แหละช็อตเมื่อกี้
โหกว่านาคอสจะเกิดนี่คือหมดแล้ว ไหลเลยอะ
ใช่ มันมันสี่สิบวิไงมันประมาทด้วยก็เลยจับไปก่อน เพราะว่าก่อนมันจะเกิดมาจับผมน่าจะได้และอีกอย่างแก๊กเขา
ชอบจริง ชอบ ชอบจริงๆเวลา
แก๊กเขา
ไม่เวลารู้ไต่เวลารู้ไต่แกก็แล้วเคาน์เตอร์ได้หมูมันเลย
ประมาท นั่นแหละบอกแล้วว่าใจเย็นหน่อยเจอมามันไม่มีอะไรมากเว้ย คือดูดมันแก้ได้ง่ายๆไงมันมีสตันแก้อยู่ ก็คือช็อตที่มันดูดช็อตแรกอะอย่าเพิ่งตัน
ว้าวอันดับสองเว้ย <sighs> เจสัน
ช็อตที่ดูดช็อตแรกอย่าเพิ่งตัน
กูจอบแมนกูจอบ
แก๊กเม็ดเขียวด้วยวะ
แกงไม่เขียวเหวอเลย <laughs> ฉันรับ damage มาแกง เฮ้ย
เกมนี้ damage ผมน้อยอยู่นะไม่ได้เยอะมากแต่ส่วนมากจะเป็นจับ ตัวสำคัญหน่อย